แล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำการเป็นราชา กล่องสุ่ม Marvel Legends นั่นเองนะครับผม <laughs> ราชาว่าอะไรมีแค่กล่องเดียวอ่ะเข้ามาเลยนะครับ นี่นะฮะกล่องนี้นะครับที่ผมให้ดูกันในกลุ่มซื้อขาย Marvel Legends นั่นเองนะครับ ว่าเนี่ยไอตรงป้ายตรงเนี้ยมันเป็นรูปซิปแล้วก็เป็นผู้หญิงซึ่งหลายคนทายกันว่าน่าจะเป็นซิปแล้วก็แพ็คคู่ทอ เพราะว่าตรงข้างๆนี้ก็มีรูปท่ออะไรประมาณนี้ทุกคน คิดว่ายังไงครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะไปแกะกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่ากล่องสุ่มเจ้าตัวนี้เนี่ยยังไงก็ได้ figure แน่ๆนะครับทุกคนแล้วก็ หาซื้อกันได้ที่ไหน หาซื้อกันได้ที่ร้านของพี่เดชสุทัศน์นั่นเองนะครับ ตรงพระรามเก้านะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแชร์ location ไว้ให้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแกะกันเลยครับ มา ผมจะใช้คัตเตอร์นะครับ แกะ แกะไปเลยนะ อืม ใช่ มาดูกันซิว่าเราจะได้อะไร ราคานะครับ ก็กล่องทุกกล่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Star Wars หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขา ทำมาเป็นซองสุ่มแบบเนี้ย เอ้ยกล่องสุ่มแบบเนี้ย คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ตีเป็นพันหนึ่งนะครับพันหนึ่งมีทอน เออ พันหนึ่งมีทอนนะครับ ทอนหนึ่งบาท อ่า เดี๋ยวเราตัดอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะ อ่า เป็นน่าจะเป็นแพ็คคู่จริงๆด้วยนะครับผม อ่า ใช่นะครับ นี่ เป็นแพ็คคู่นะครับ อ่า เป็นแพ็คคู่ทอกับซิปนะครับ ใน Marvel เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสตูดิโอนะครับ ในในหนังนะ อ่า เป็นแพ็คคู่นะครับ ซึ่ง ผมน่าจะไม่ได้แกะออกมาเล่นนะครับ เพราะว่าไม่ใช่สาย Marvel เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สายหนังนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อซื้อขายได้นะครับ เออ เดี๋ยวผม ไม่นานนี่แหละ เดี๋ยวเอาไปลงขาย เดี๋ยวเอาไปเอาไปซื้ออย่างอื่นนะครับ เออ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ